สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านนะพบกันอีกครั้งหนึ่งทุกวันพุธนะครับ เพื่อเราจะมาร่วมกัน ศึกษา หลักธรรมคำสอนใน การบำเพ็ญปฏิบัติของพวกเรา ชาววิถีอนุตตรธรรมนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ใน บท ชุดซีรีส์ของพระโอวาทของพระอาจารย์จี้กง มาจากหนังสือที่ชื่อว่าพระอาจารย์สอนศิษย์รัก นะครับหนังสือนี้จัดทำโดย มูลนิธิรัศมีธรรมนะเป็นหนังสือที่รวมพระโอวาทที่ดีเล่มหนึ่งเองนะครับ ต้องบอกกล่าวอย่างนี้ก่อนนะพระโอวาทเล่มนี้เป็นการ หนังสือเล่มนี้นะของ พระอาจารย์สอนศิษย์รักเป็นหนังสือที่รวบรวมเอาพระโอวาทของพระอาจารย์จี้กง ในหลาย หลายวาระนะหลายวาระหลายหลายเวลา ในต่างสถานที่กันทั้งหลายเอามาเรียงร้อย กันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะซึ่งจะสอนเราทุกคนตั้งแต่ เริ่มต้นกราบขอรับวิถีธรรมตั้งแต่วิถีธรรมคืออะไรจนกระทั่งบำเพ็ญสำเร็จมรรคผลจะทำได้อย่างไร นะ คุณน้อยเห็นว่าหนังสือเล่มนี้เป็น เล่มที่ น่าสนใจก็เลยเอามา ร่วมกันศึกษากับพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับ คนอื่นก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระเบื้องบน พระคุณของพระอาจารย์ บารมีธรรมของท่านธรรมาธิการรองธรรมาธิการ เมตตาส่งเสริมจากท่านเถรสื่อและก็อาวุโสทุกท่านนะวันนี้เรามาถึงกันตอนที่สิบแล้ว ตอนที่สิบชื่อว่าย้อนมองส่องตนนะครับเรามาดูครับว่าพระอาจารย์จะเมตตาอย่างไรเรื่องย้อนมองส่องตนนี้เป็นเรื่องที่พวกเรา หลายคนมีความข้องใจกันนะครับ อาจารย์เมตตาเริ่มต้นครับว่าคนเราเนี่ยหลังจากที่เราได้รับธรรมะแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทุกคนต่างก็ มีภารกิจส่วนตัวกันมีหน้าที่ เรื่องมีหน้าที่ส่วนตัวเพราะว่าการบำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรม เป็นการบำเพ็ญในธรรมการยุคขาว เป็นธรรมการซึ่งพระแม่องค์ธรรมทรงโปรดให้พวกเรานั้นในฐานะที่คนสามัญธรรมดาก็สามารถจะบำเพ็ญธรรมะแล้วก็สำเร็จมรรคผลได้เช่นเดียวกัน ภาษาจีนเขาเรียกว่าใช่ใจเจียชูเจียใจเจียคือบำเพ็ญครัวเรือนนะ บำเพ็ญครัวเรือนดังนั้นการบำเพ็ญครัวเรือนนั้นพวกเราก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมีสัมมาอาชีพ สัมมาอาชีพเป็นเรื่องสำคัญนะเรามาฟังพระอาจารย์จี้กงเมตตาพวกเราในเรื่องของการมีสัมมาอาชีพนี้ในมุมมองแบบไหนอย่างไรนะครับ อาจารย์เมตตาอย่างนี้ครับศิษย์รักเอ๋ย ในชีวิตคนนั้นการได้ครอบครองเงินทองทรัพย์สิน ยศถาบรรดาศักดิ์เกียรติยศชื่อเสียงบุญวาสนาเหล่านี้เป็นผลจากอดีตที่เคยสร้างสมมา และปัจจุบันรู้จักขนขวายแสวงหา หมายความว่าไงครับอาวุโสทุกท่านหมายความว่าคนเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมีคนเขาบอกอย่างหนึ่งว่า หลินเตอมิ่งเทียนจูติ้งนะหลินเตอมิ่งเทียนจูติ้งคือชีวิตคนนี่ฟ้ากำหนดไว้ ฟ้ากำหนดจากไหนฟ้ากำหนดจากกรรมเก่าในอดีตนั่นแหละครับชีวิตเราในในในชาติปัจจุบันเนี่ยเราโชคดีนะที่ฟ้ากำหนดให้เรามาเกิดเป็นคนแสดงว่ามีกรรมดีเยอะ มีกรรมดีเยอะช้าฟ้าก็ให้เรากำเนิดเป็นมนุษย์ หากเราไม่มีกรรมดีมากพอนะครับชดใช้เวรกรรมจากนรกหมดสิ้นแล้วเราก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ เพื่อที่จะให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยเราก็ต้อง เป็นผู้ที่ทำมาหากิน พระอาจารย์บอกว่าคนเราเกิดมายากดีมีจนนั้นขึ้นอยู่กับอดีตชาติสั่งสมมาขอให้เข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นหากเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ต้อง หมั่นสร้างบุญ บารมีเยอะๆนะครับ การสร้างบุญกุศลเราก็ต้องศึกษาให้เข้าใจ นะเพราะฉะนั้น บรรดาทรัพย์สินเกียรติยศทางโลกเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าโลกธรรมแปดนะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขย่อมมีทุกข์นะครับ และขณะเดียวกันหากเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นพระอาจารย์เมตตาว่าให้ปัจจุบันนี้ก็ต้องขยันขนขวายแสวงหา เราจึงจะมีประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่ในการที่เราจะเลี้ยงดูชีวิตในฐานะผู้บำเพ็ญธรรมะไปด้วยนั้นเนี่ย เราจะต้องเข้าใจหลักสัจธรรมความเป็นจริงพอสมควรนะครับพระอาจารย์เมตตาว่าหากวันนี้ทุกอย่างได้มาด้วยสัมมาอาชีพ ที่บริสุทธิ์สุจริต บุญวาสนาที่มีย่อมจะยั่งยืนยาวนาน แต่หากเป็นการได้โดยมิจฉาอาชีพที่ทุจริตผิดศีลธรรมนั้น บุญวาสนาเหล่านั้นย่อมมาลายสูญสิ้นไปในเวลาอันสั้น เหตุฉะนั้นการจะสั่งสมบุญบารมีบุญวาสนานั้นจะต้องดำเนินไปตามหลักธรรมอย่างที่คุณน้อยได้บอกไว้ในตอนต้นว่า คิดกิจกรรมทำอยู่ล้วนต้องเป็นสัมมาอาชีวะ นะแต่พระพุทธเจ้าก็บอกไว้ในมรรคมีองค์แปดว่ามันมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะแล้วก็สัมมาสมาธิสัมมาสติสัมมาสมาธิ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ต้องมีความเข้าใจในในการประกอบอาชีพเหมือนกันอาชีพเราก็ต้องเป็นอาชีพที่มีสัมมาอาชีพนะ สัมมาอาชีพนั้นก็มี มีหลากหลายนะมีหลากหลายอาชีพให้เราเลือกทำนะครับ เพราะฉะนั้นหากเรามีความเข้าใจในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมนะครับ เราก็จะต้องศึกษาในเรื่องนี้เหมือนกันว่าการทำจะมีสัมมาอาชีวะ คืออะไรนะครับ เพราะนั้นสัมมาอาชีวะนั้นก็คือการที่เราทำธุรกิจทำกิจการงานต่างๆนั้นล้วนแต่จะต้องตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะบริสุทธิ์สุจริตนะครับไม่ไม่ทำในสิ่งที่ผิดนะครับ ถ้าเราในฐานะผู้บำเพ็ญเราก็ต้องเราก็ต้องเติมเข้าไปเติมเข้าไปอีกว่า ว่าเราจะต้องทำยังไง นะครับ ว่าในการที่เราเป็นผู้บำเพ็ญนั้นเราก็ต้องระวังมากขึ้นกว่าปกตินะครับถ้าเราศึกษาใน ในพุทธศาสนานะครับเราก็จะพบว่า พระเจ้าเนี่ย ได้พูดถึงอาชีพที่ไม่เป็นสัมมาชีพเนี่ยหรือเป็นอาชีพบาปเนี่ยเราก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าตอนนี้เรา เรา ทำอาชีพอยู่ตอนนี้ ถูกต้องตรงตามหลักของผู้บำเพ็ญหรือไม่นะครับ อาชีพห้าประการเขาเรียกว่าในวัดนิชาสูตรนะในพระไตรปิฎกพระเจ้ากล่าวถึงว่าการค้าขายการทำลงชีวิตไว้อยู่ห้าประการด้วยกันก็คือ นะเรียกว่าวันิชาสูตร พระเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายอุบาสกไม่ควรกระทำการค้าขายห้าประเภทนี้ การค้าขายห้าประเภทนี้มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือค้าขายอาวุธ สองคือค้าขายสัตว์เอาไปขายเอาไปฆ่า เลี้ยงสัตว์เพื่อฆ่า หาขายสัตว์นะครับเพื่อฆ่า อันที่สามเว้นจากการขายเนื้อสัตว์เห็นไหมมังสวนิชานะครับ สี่เว้นจากการขายของมึนเมา นะ ของมึนเมาแล้วก็ห้าเว้นจากการค้าขายยาพิษนั้นสัมมาอาชีวะจะต้องไม่ประกอบด้วยห้าชนิดนี้อย่างเช่นเราผู้บำเพ็ญถือศีลกินเจแต่ไปขายอาหารประเภทไก่ย่างอย่างนี้มันก็ไม่สมควรนะครับต้องดูด้วยนะครับอาจารย์บอกว่าการที่เราจะมีบุญวาสนาที่ดีนั้นเนี่ยในฐานะผู้บำเพ็ญบางคนก็มีความผาสุกในชีวิตบางคนก็เดือดร้อนในชีวิตเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นผู้บำเพ็ญที่มีบุญวาสนาที่ดีนั้นเนี่ยเราก็ต้องประกอบสัมมาชีวะด้วยเพื่อเสริม เสริมเขาเรียกว่าเสริมบุญเก่านะครับ หากเป็นมิจฉาอาชีพอาจารย์บอกว่ามันก็ทำให้บุญเก่าเหล่านั้นหดสั้นลง นะการการสั่งสมบุญบารมีวาสนาบารมีพระอาจารย์เมตตาว่าเราก็ต้องดำเนินไปตามหลักของธรรมะด้วยเช่นกัน นะครับ ฉะนั้นพระอาจารย์บอกว่าถ้าถ้าว่าแม้จะมีอาชีพที่สุจริตแต่มนุษย์ทั้งหลายล้วนยอมให้ตนพ่ายแพ้ต่อความโลภโกรธหลง เพื่อจะได้สมหวังในความอยากความปรารถนาของตน จิตใจเช่นนี้จึงยากจะพบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิต นะครับ ผู้บำเพ็ญทุกคนนะผมว่ามนุษย์ทุกคนนะต่างก็ล้วนแต่มีความต้องการที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยมีความสุขนะครับความสุขในอาชีพก็คือต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพมีชื่อเสียง มีเริ่มมีการงานการเงินที่ดีนะครับ แต่ในฐานะผู้บำเพ็ญเราก็ต้องคอยระวังด้วยเช่นกันว่าถึงแม้เราจะอยู่ในอาชีพที่สุจริตเป็นสัมมาอาชีวะแล้วก็จริงเนี่ยนะครับแต่ในจิตใจของเราก็ต้องระมัดระวังด้วยในขณะที่เราประพฤติปฏิบัตินะเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาแม้ขณะที่ประกอบไม่ได้อยู่ที่สถานธรรมนะอยู่บ้านเรือนก็ดีเคหสถานอยู่ที่ทำงานหรือว่าอยู่ในชีวิตประจำวันนั้นพระอาจารย์บอกว่าให้เราเข้าใจถึงความเป็นกิเลส ความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายเหล่านี้นะโลภะโทสะโมหะเหล่านี้นั้นพระอาจารย์บอกว่าอย่าให้เรา ต้องพ่ายแพ้ต้องให้เราต้องเป็นผู้ที่บำเพ็ญที่มีปัญญาอยู่ตลอดเวลาในทุกๆกิจกรรมทุกงานการที่กระทำนั้นขอให้อย่าให้เราพ่ายแพ้ต่อความโลภโกรธหลง เพื่อจะได้สมหวังในความปรารถนาอยากของตนนั้นเราจะต้องเข้าใจว่ามันต้องมีขอบเขตของคำว่าคุณธรรมอยู่ด้วยฉะนั้นหากจิตใจที่เราเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงนั้นพระอาจารย์ว่าจิตใจของมนุษย์ประเภทนี้ยากที่จะพบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตได้นะเพราะฉะนั้นให้เราอาวุโสทุกท่านนะครับการประกอบอาชีพก็ดีการดำรงชีวิตถึงแม้ไม่ได้อยู่ในสถานธรรมอยู่นอกสถานธรรมอยู่ที่เคหสถานบ้านเรือนที่ทำงานหรือทั่วไปในชีวิตประจำวันนั้นเราก็ต้องพกพาความมีคุณธรรมไปด้วยเหมือนกันนะต้องระมัดระวังความกิเลสตัณหาอย่าให้มัน พอกพูนนะครับบำเพ็ญไปด้วยนะครับ บางคนพระอาจารย์เมตตาว่า บางคนแม้ชีวิตจะมีความเพียบพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่จิตใจกลับมีทุกข์ท่วมท้นทวีมิอาจจะระบายได้ บนหนทางแห่งการดิ้นรนแสวงหาทางออกให้กับชีวิต มองไม่เห็นแสงสว่างใดๆเลยจวบจนวัยชราพบแต่ความอ้างว้างเดียวดายเพราะว่าคนเหล่านั้น ให้เกลือกินด่างหรือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ศึกษาธรรมะต้องพูดอย่างนี้ก่อน ไม่ได้ศึกษาธรรมะนะถึงแม้ชีวิตจะมี ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศมากมายแต่ความสุขในชีวิตนั้นมันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้เราเกิดความสุขได้เสมอไปนะพระอาจารย์จำพลถึงบอกว่าให้เราเตือนฐานะพระวาทฉบับนี้เพื่อเตือนสถานะของพวกเราในคำว่าเป็นผู้บำเพ็ญนั้นเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจในเรื่องของ การใช้หลักธรรมะ กับการดำเนินชีวิตประจำวันให้ดี นะครับอาจารย์ยกตัวอย่างคนบางคนเนี่ยร่ำรวยมั่งคั่งขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ครอบครัวก็ไม่มีความสุขเพราะไม่เข้าใจในหลักการปฏิบัติของคุณสัมพันธ์ห้าคุณธรรมแปดทั้งหลายนะไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้ใช้หลักธรรมะเป็นตัวนำพาชีวิตของตนเองในการเดินทางนะครับดังนั้นทุกอย่างทุกอย่างที่จะทำไปนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะทำไปด้วยความเขาเรียกว่าลุ่มหลง ลุ่มหลงหรือทำไปตามกระแสโลกิยะ นะกินกามเกียรติทั้งหลายเพื่อให้ได้มาให้มากที่สุดนะเกิดความโลภะโทสะโมหะ แล้วในที่สุดนั้น จนกระทั่งแก่หรือตายไป ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องคอยระวังในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ สำคัญที่สุดก็คือความตาย ก็มนุษย์ครับเกิดเกิด แล้วก็ต้องดับ นะเป็นไปตามหลักของ สัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ นี่มนุษย์เนี่ยพระอาจารย์เมตตาว่าอะไรทำให้มนุษย์กลัวความตาย นะสาเหตุเป็นเพราะมนุษย์ไม่รู้ตายแล้วว่าจะเป็นอย่างไรอันที่หนึ่งนะครับตายแล้วตัวเองจะไปที่ไหน ตายแล้วจะต้องไปเจอกับอะไร แล้วก็เพราะว่ามนุษย์นั้นมีคำถามมากมายที่ค้นหาคำตอบให้จิตใจไม่ได้ในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย เมื่อถึงเวลามาถึงจึงเกิดการขัดขืนดื้อดึงไม่อยากตายนะครับอาจารย์เมตตาให้เราเข้าใจว่าในการดำรงชีวิตนอกจากเราจะประกอบสัมมาอาชีวะต่างๆด้วยความที่ พอดีกับ เอ่อเขาเรียกพอดีกับเขาเรียกความสันโดษดีกว่าสันโดษแปลว่าความพอใจ ความพอใจในสิ่งที่ตนเป็นในสิ่งที่ตนมี หรือเราคนเราบ้านเราก็สนิทกับคำว่าความพอเพียงนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ทุกคนในการเป็นผู้บำเพ็ญทั้งรับธรรมะแล้วหรือไม่รับธรรมะก็ดีเนี่ยทุกคนก็ต้องเดินไปสู่ความตาย พระอาจารย์เมตตาให้เราเข้าใจว่าทำไมมนุษย์ถึงกลัวตายเพราะมนุษย์ไม่เข้าใจ ไม่รู้ตัวเองมาจากไหนไม่รู้เกิดมาทำไมและไม่รู้ตายแล้วไปไหน เพราะฉะนั้นตายแล้วเป็นอย่างไรมนุษย์จึงมีความหวาดกลัวแล้วก็มีความหวาดระแวงนะครับ อาจารย์บอกว่าเรานั้นในฐานะที่เป็นผู้บำเพ็ญธรรม เราจะเข้าใจในเรื่องของทั้งเรานั้นมาจากไหน จิตใจของเรามาจากแดนนิพพาน นะครับมาอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะพัฒนาขัดเกลาจิตใจของเราให้สูงขึ้นก็คือเพื่อบำเพ็ญนั่นแหละ นะดังคำกล่าวในคัมภีร์ของคัมภีร์ต้าเสียที่บอกว่าตั้งแต่ฮ่องเต้ยันสามัญชนทุกคนต้องบำเพ็ญนั้นการบำเพ็ญธรรมะจึงเป็นหน้าที่ของการเป็นมนุษย์เห็นไหมครับนั้นเราเกิดมาเพื่ออะไรเราเกิดมาเพื่อจะนอกจากจะทำมาหากินนอกจากที่จะเอ่อมีครอบครัวนอกจากที่จะอาศัยอยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างถ้าเห็นถ้าเราจะสังเกตเราเห็นว่าทุกอย่างที่เป็นในทางกระแสโลกิยะนั้นเนี่ยเราเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้สักอย่างนึง ตายแล้วศูนย์ ศูนย์ในที่นี้หมายถึงว่าทิ้งทรัพย์สินเงินทองที่ดินที่นาทั้งหลาย เอาไว้ในธนาคารบ้างเอาไว้บนโลกใบนี้บ้างแม้แต่กายสังขารก็เอาไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นความตายของมนุษย์จึง เป็นหลักสัจธรรมอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เราเอาติดตัวไปได้มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นมีแต่กุศลกับอกุศลเท่านั้น เพราะฉะนั้นพอเราตายด้วยความไม่รู้เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงแล้วแต่เรียกแล้วแต่วิถีแห่งกรรมหรือว่าพูดง่ายๆเป็นไปตามยถากรรม ยถากรรมก็คือไปที่ชอบที่ชอบนะชอบทำกรรมเยอะก็ไปนรกชอบทำกรรมดีเยอะก็ไปสวรรค์ก็แล้วแต่แต่ก็ไม่รู้กรรมใดจะตัดรอนก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะขาดสิ้นไปนะครับดังนั้น ความเป็นมนุษย์เราต้องเข้าใจตรงนี้เข้าใจชีวิตหลังความตายหากผู้ที่ศึกษาธรรมะบำเพ็ญธรรมะรับธรรมะเราก็จะรู้ว่าตายแล้วไปไหนมาจากแดนนิพพานมาอยู่บนโลกมนุษย์นี้นอกจากจะประกอบสัมมาอาชีวะแล้วเนี่ยนอกจากจะทำมาหากินนอกจากจะใช้ชีวิตดำรงชีวิตแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเราก็ต้องมาศึกษาธรรมะเพื่อดำรงชีวิตด้วยองค์ประกอบของการดำเนินชีวิตเป็นไปตามหลักของสัจธรรมความเป็นจริงมีหลักของคุณธรรมเป็นตัวตั้งนะครับมีจิตใจที่เมตตากรุณาเป็นตัวส่งเสริมเช่นนี้แล้วเราก็จะไม่เป็นห่วงต่อความตายเพราะเรารู้ว่ารับธรรมะแล้วตายแล้วกลับคืนสู่เบื้องบนแดนนิพพานเห็นไหมปฏิบัติบำเพ็ญธรรมเราก็รู้ว่าเราจะไปไหนต้องเจอกับอะไรนะเพราะฉะนั้นคำถามต่างๆที่คนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้รับธรรมะไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมะ ที่เกิดคำถามมากมายนั้นคนที่รับในธรรมะในวิธีอนุตตรธรรมแล้วศึกษาธรรมะในวิธีธรรมของธรรมการยุคขาวนี้นะครับลูกศิษย์ของพระอาจารย์ทุกคนนั้นก็จะเข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงแล้วก็จะไม่กลัวความตาย เพราะเรารู้ว่าตายแล้วเราก็กลับสู่บ้านเดิมแดนนิพพาน อาจารย์บอกว่ารับธรรมะนะครับทำให้พวกเรานั้นได้รู้ถึงจุดสถิตแห่งจิตญาณ ได้รู้ว่าตัวเองนั้นมาจากไหน มาทำอะไรและจะไปอย่างที่หนใดก็อย่างเหมือนตอนที่แล้วที่ผู้น้อยได้อธิบายไปนะครับเพราะมันมีแต่พวกเราเท่านั้นในฐานะลูกศิษย์ของพระวิสุทธิอาจารย์ในฐานะของผู้บำเพ็ญในธรรมการยุคขาวเป็นผู้ที่สามารถที่จะได้โอกาสพิเศษจากสวรรค์เบื้องบนนะเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดที่สามารถจะรู้ได้ว่าตัวเองนั้นเรามาจากไหนทำอะไรและตายแล้วไปไหน เช่นนี้แล้วเราจะมีเป้าหมายในชีวิตไม่เคว้งคว้างดังคำที่บอกว่ารู้ชีวิตกำหนดชีวิตผมเชื่อว่าพวกเราในฐานะเป็นผู้บำเพ็ญในธรรมการยุคขาวคนนั้นรู้ชีวิตกำหนดชีวิตตัวเองไว้แล้วทั้งสิ้นนะครับก็มีเป้าหมายชีวิตมีจุดหมายจึงทำให้เรารู้ว่าไม่กลัวความตาย นะครับ จากวันนี้ไปนะพระอาจารย์ได้เมตตาให้พวกเรานั้น เข้าใจการดำรงชีวิตคือพระว่าตอนนี้พระว่าตอนนี้เป็นตอนที่พระอาจารย์เมตตาถึงเรื่องการดำรงชีวิตอย่างไรจึงจะถูกต้อง จะดำรงวิถีชีวิตอย่างไรหนึ่งหรือมีสัมมาอาชีวะสัมมาอาชีวะนะการค้าการขายการทำมาหากินล้วนแต่ต้องสุจริตชอบธรรมนะครับและขณะเดียวกันนะก็มีความเข้าใจในการมีชีวิตอยู่ของตนเองว่าตัวเองนั้นมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ผมบอกแล้วว่ามีชีวิตอยู่เพื่อบำเพ็ญ ทำมาหากินเนี่ยเป็นทางโลกกระแสโลกีเราก็ต้องเดินไปเพราะว่าเราเป็นผู้ดำรงชีวิตแปลว่าการดำรงอยู่ การดำรงอยู่ของเราเราก็ต้องกินต้องใช้ต้องหลับต้องนอนปัจจัยสี่อาหารอาหารที่อยู่อาศัยยาเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเราต้องมีครบ เป็นผู้ไม่ขาดแคลนว่าเป็นผู้ไม่ขาดแคลนไม่เดือดร้อนดำรงอยู่ต้องให้ชีวิตมีความสุขต้องมีความเข้าใจหลักสัจธรรมความเป็นจริงด้วยขณะเดียวกันดำรงอยู่ก็ต้องเข้าใจหลักสัจธรรมชีวิตรู้ชีวิตกำหนดชีวิตเมื่อตายแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยรับธรรมะจึงเข้าใจในหมดทุกอย่างทุกขั้นตอนของความเป็นชีวิตเรานะครับดังนั้นในตอนสุดท้ายพระอาจารย์จึงได้เมตตาว่าให้ศิษย์รักนั้นนะวันนี้เจ้าจงตรึกตรองย้อนมองถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ให้เห็นถึงความเกิดดับเกิดดับ ให้ห่วงจิตใจและความนึกคิดของตนเองนั้นเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับท้ายที่สุดทั้งชีวิตที่สั่งสมทรัพย์สินเงินตราชื่อเสียงยศถาสุดท้ายสองมือว่างเปล่า ใช่ไหมครับเข้าใจสัจธรรมชีวิตก็รู้ว่าตายแล้วเป็นยังไงครับอะไรก็เอาไปไม่ได้สักอย่างเดียว อะไรก็เอาไปไม่ได้สักอย่างเดียวไอแล้วจิตญาณจิตญาณของเราก็เคลื่อนย้ายวนเวียนว่ายตายเกิดต่อไปหากรับธรรมะเข้าใจปฏิบัติบำเพ็ญศึกษาธรรมะเข้าใจปฏิบัติบำเพ็ญจุดสุดท้ายก็หลุดพ้นการเวียนว่ายนะครับรายงานชื่อขึ้นสู่ด่านพุทธาลัยแล้วนะครับเราก็ไปรายงานตนที่ด่านพุทธาลัย รายงานตนที่ด่านตรีเทพพิทักษ์มหาราชเข้าสู่ด่านพุทธาลัยก็สามารถที่จะไปบำเพ็ญต่อที่นั่นหากเราไม่เป็นผู้ที่สำเร็จในการบำเพ็ญซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เมตตาเราเข้าใจนะผมมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะสมมุติว่าเวลาเรา เราจะไปเที่ยวต่างเราจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเราไปต่างประเทศ แน่นอนที่ดินทรัพย์สินเราก็ไปไม่ได้ นะอ่าเราบอกเรามีเงินทองฝากธนาคารไว้ถ้าเราจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องไปแลกเงิน ไปแลกเงินทรัพย์สินเงินทองต่างๆเราก็ไปแลกเป็นเป็นเงินตราต่างประเทศเป็นเงินอื่นไม่ใช่ไม่ใช่เงินของบ้านเรา เพราะอะไรเพราะเงินบ้านเราไปใช้บ้านเขาไม่ได้ทีนี้ถ้าเราย้ายภพย้ายภูมินะครับเราย้ายภพย้ายภูมิทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องที่ดินเอาไปไม่ได้ทำยังไงเราก็ย้ายเป็นบุญกุศลให้หมด ย้ายเป็นบุญกุศลเพื่อที่อะไรเพื่อเราจะได้มั่นใจว่าชีวิตหลังความตายของเรา อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความเป็นบุญกุศลนะเพราะว่าอะไรเพราะสิ่งที่เอาไปได้มีแต่บุญกุศลกับ หนี้บาปเวรกรรม เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวในการมีชีวิตอยู่ในชีวิตนี้รับธรรมะแล้วชดเชยชดใช้บำเพ็ญทำความดีชดเชยชดใช้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรหนี้บาปเวรกรรมหมดสิ้น พอกพูนด้วยบุญกุศลมหาศาลเช่นนั้นแล้วชีวิตหน้าของเราก็จะประสบความสุขเพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกให้เราไตร่ตรองให้ดีนะครับถึงชีวิตของเรานั้นที่เกิดมาย้อนมองย้อนมองชีวิตของมองมองเห็นถึงความเกิดดับเกิดดับเกิดดับคืออะไรความเป็นอนิจจัง อาจเกิดดับคืออนิจจังให้เห็นถึงความเป็นอนิจจังอนิจจังของใครของชีวิตของเรานั่นแหละอะไรก็มันเอาไปไม่ได้สักอย่างอะไรก็ไม่ใช่ของเราอะไรก็ไม่เป็นเราอะไรก็มีความเสื่อมมีความทุกข์เขาเรียกว่ามีอนิจจังทุกขังมีอนัตตาพอเราเข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วเราจะรู้ครับเราจะรู้วิธีการดำรงชีวิตอย่างแท้จริงของเราว่าเป็นอย่างไร การดำรงชีวิตนี้นะครับสิ่งที่พระอาจารย์บอกนี้ในระหว่างดำรงชีวิตพระอาจารย์บอกคาถาให้คำหนึ่งนะคาถาคำนี้เนี่ย มีสี่ สี่คำด้วยกันนะคาถาชุดนี้มีสี่คำนะครับเรียกว่าย้อนมองส่องตน นะย้อนมองส่องตนเพราะฉะนั้นคนที่จะหลุดพ้นได้เนี่ยพระอาจารย์บอกเหตุนี้ยากแสวงหาหลุดพ้นเพราะอะไรเพราะไม่ได้เคยย้อนมองส่องตนเลย ไม่เคยดูตัวเองตนคืออะไรตนคือจิตใจจิตของเราใสสะอาดบริสุทธิ์พอที่จะไปภพภูมิต่อไปหรือยังนี่คือเรื่องที่สำคัญและจิตจะสะอาดสดใสบริสุทธิ์พร้อมจะไปภพภูมิต่อไปเป็นไปได้อย่างไรถ้าเราไม่บำเพ็ญ เห็นไหมครับบทนี้เป็นบทสรุปของภาคแรกพระอาจารย์จะบอกว่าวันนี้เราทุกคนพร้อมจะบำเพ็ญอย่างจริงจังหรือยัง เนี่ย ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงสิบมาเนี่ยเนี่ยบทเนี้ยพระอาจารย์ถามเราแล้วว่าบัดนี้พวกเราทุกคนหลังจากฟังพระโอวาทมาถึงชุดนี้แล้วเนี่ยพร้อมหรือยัง พร้อมจะบำเพ็ญกันหรือยัง ยังคงมีอะไรเป็นห่วงอยู่ไหม ยังมีสิ่งใดที่ยังคงพัดพันธนาการมัดตรึงอยู่ไหม ในจิตใจของเราเองยังมีอะไรที่ยังไม่เข้าใจยังมีอะไรต้องแสวงหาอีกไหม นะสำรวจตัวเองให้พร้อมครับเรียกว่าย้อนมองส่องตนส่องอะไรส่องจิตใจตนวันนี้มีเป็นกุศลเป็นอกุศลอย่างไรในทุกๆเรื่องราวที่จะกระทำหรือในสิ่งสิ่งที่ทำไปแล้วก็ดี ผ่านมาแล้วก็ดีทบทวนดูว่าถูกกี่ครั้งผิดกี่ครั้งอันไหนตรงต่อหลักสัจธรรมความเป็นจริงอันไหนไม่ตรงต่อหลักสัจธรรมความเป็นจริงแล้ววางแผนสำนึกแก้ไขในอนาคตเราก็จะประสบความสำเร็จได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้นะครับวันนี้ก็จบชุดจบชุดนี้ จบชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในชุดนี้นั้นนะครับพระอาจารย์ได้เมตตาให้พวกเราเข้าใจถึงการดำรงชีวิตของเรานะครับการดำรงชีวิตของเราแล้วก็การปฏิบัติตนก่อนที่จะเข้าสู่การบำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้นเป็นอย่างไรหากวันนี้ผู้น้อยพูดนะครับผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใดนะครับก็ขอ พระอาจารย์จี้กงนะครับได้โปรดเมตตาให้อภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบนได้โปรดเมตตาให้อภัยนักธรรมอาวุโสทั้งหลายได้โปรดส่งเสริมชี้แนะนะครับพบกันใหม่วันพุธหน้านะครับกับซีรีส์ของพระอาจารย์สอนศิษย์รักนี้มีเรื่องราวที่พระอาจารย์ได้เมตตาไว้แนะนำเนี่ยเขาเรียกพระอาจารย์ชี้ทางชี้ทางเดินในการบำเพ็ญเราตั้งแต่แรกไล่รายละเอียดยิบไปเลยจนกระทั่งบรรลุมรรคผลได้นะครับอาวุโสทุกท่านขออนุโมทนาครับ ติดตามกันพบกันใหม่วันพุธหน้า สวัสดีครับ